คลิปนี้เรามาดูระดับ Mythic อย่าง Large Clockman ที่อยู่ในกล่อง Time Case กันบ้างนะครับผม damage กับ DPS อัพ max 50,000 เลยนะครับเพื่อนๆถือว่าสูงมากๆนะครับสูงกว่า godly ซะอีกนะครับผมแต่ในส่วนของรัศมีการโจมตีกับ cooldown อาจจะทำออกมาได้อยู่ระดับกลางๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเขาภายใน map กันครับ Large Clockman ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 500 นะครับผมเพื่อนๆผมจะวางเขาไว้บริเวณตรงนี้นะ อัพ max แล้วรัศมีการโจมตี 40 นะครับผมไม่น่าจะครอบคลุมอ่ะน่าจะได้แค่บริเวณฝั่งตรงนี้นะครับผมและนี่คือ character ของเขานะครับก็จะเป็นนาฬิกาชุดดำแบบนี้เลยใส่หมวกนะครับผมเพื่อนๆมี skill ด้วยนะ skill ของเขาเป็นการหยุดเวลาเหมือนกับพี่ใหญ่ Titan Clockman นะครับแต่หยุดเวลาได้ 20 วินาทีครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล 1 ไปเลเวล 2 1,000 นะครับไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun เลเวล 1 นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าถ้าอัพ max แล้วจะกัน stun ได้หรือเปล่านะครับอัปเกรดเป็นเลเวล 2 มาครับผมแอนิเมชันการโจมตีจะเป็นการใช้แขนซ้ายต่อยแบบที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ character เขาเวลาเราอัปเกรดเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆจะเหมือนเดิมตั้งแต่ต้นจนไปถึงสุดท้ายเลยนะครับจากเลเวล 2 ไปเลเวล 3 ใช้เงิน 2,000 ครับกดอัปเกรดไปเลเวล 3 มาครับจากเลเวล 3 เป็นเลเวล 4 ใช้เงิน 5,000 ครับผมจากเลเวล 4 ไปเลเวล 5 ใช้เงิน 10,000 ครับและเขาจะ max อยู่ที่เลเวล 5 นะครับ cooldown 1 วิรัศมีการโจมตีประมาณนี้จริงๆผมขยับมาบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมแต่ไม่เป็นไรวางไปแล้วนะครับเพื่อนๆ damage 50,000 DPS ก็ 50,000 นะครับผมต่อยแรงมากอะ่ะดูดิต่อยทีเดียวนี่คือ toilet เกือบหายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดใช้ skill ให้ดูนะครับแต่ผมขอวางตัวของเขาไปแบบรัวๆก่อนนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราใช้ Large Clockman unit ตัวนี้ตัวเดียวแบบ pure เนี่ยจะสามารถผ่านด่านอีเวนต์นี้ได้หรือเปล่าครับ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอเค ผมวาง unit max แล้วนะครับผมกว่าจะวาง max เพื่อนๆดู wave ที่ 44 กว่ายังอัพไม่ max เลยนะ วาง max ก็จริงแต่ว่ายังอัปเกรดได้ไม่ max นะครับ แล้วผมขาย spider ทิ้งแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผมสำหรับ Large Clockman เนี่ย อารมณ์ของเราเหมือนเล่นเจ้าเมดนะครับผมแบบนั้นเลย แต่ว่าเป็นเมดเวอร์ชั่นที่มี stand นะครับคือมี skill หยุดเวลานะครับถ้าเทียบ unit damage เดี่ยวแบบนี้เจ้านี่ดีกว่าเมดนะครับผมดีกว่าตัวเติม แต่ก็ยังเป็นรอง Corrupted Cameraman อยู่นะครับถ้าเราวัดประเภท damage เดี่ยวนะ Corrupted ทำได้ดีกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็ตามความ rare แหละผมคิดว่านะครับไม่ได้ว้าวอะไรมากเหมือนกับระดับ godly หรือว่า Ultimate ครับสำหรับ Large Clockman แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดี เรามาดูกันครับว่าจะผ่านไหมอันนี้ wave ที่ 46 แล้วนะครับยังไม่ได้ใช้ skill หยุดเวลาเลยไม่รู้ว่า cooldown เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวใช้ตอนบอสมาก็แล้วกัน ยังไม่เห็นว่าเขาโดน stun ไหมนะเพื่อนๆ พอดีว่าตัว Toilet ที่ออกมาเนี่ยไม่ stun เลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะไป stun ซานต้าซะหมด ต้องมาลุ้นกันครับว่ากัน stun ได้ไหมเลเวล1เนี่ยกันไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าเลเวลสุดท้ายน่าจะกันได้มั้ง อันนี้เดานะครับผม โอ้โห เริ่มมากันเยอะแล้ว เหมือนจะหลุดยังไงไม่รู้ หลุดปะเนี่ย ถ้าจะหลุดเราต้องกดหยุดเวลานะครับผม แต่ว่าหยุดเวลามีหลายตัวให้กดมาก จริงๆ กด C ตัวเดียวก็คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลไปว่า เอ๊ะ ตัวนี้โดน stun แล้วกด skill ไม่ได้ ไม่เกี่ยวนะครับผม ตัวนี้กดไม่ได้ก็จริง แต่ว่ากดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ wave สุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับผมแก๊ง Large Clockman ปะทะ Titan Toilet นะครับผม นาฬิกามาเฟียปะทะแก๊ง Toilet มาเฟียเอ้ย ไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun เพื่อนๆ ฮิตเดียวหลับเลยนี่ไง เราเจอยิงแบบ 16 นัดรัวๆนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ wave สุดท้ายแล้วบอสออกมาแล้ว โอ้โห เริ่มแล้ว เห็นไหมครับเมื่อสักครู่ อาการ lag เริ่มมานะครับผมทีนี้ผมจะหยุดเวลาแล้วนะ ต้องหยุดแล้วครับ ไม่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวหลุด หยุดเวลาก่อนโอ้โหเกือบไม่ทันนะครับผมเมื่อสักครู่ โอเค หยุดเวลาน่าจะไหวนะ โอเค ค่อยๆเคลียร์ไป เคลียร์ไปทีละตัวนะครับผม เดี๋ยวกิจมันพุ่งนะคอยดูปึ๊บ กิจมาโดนหยุดเวลาไว้ ตีกิจก่อน ตีกิจตีกิจอยู่นี่ เอาเฮ้ย เดี๋ยวทำไมไม่ตีกิจอ่ะ <laughs> เห็นไหม เห็นไหม กิจมันจะไปแล้ว ตกใจหมดเลยเพื่อนๆ เขาไม่ยอมตีกิจนะครับผม เราต้องขายซานต้า ผมลืมไปเลย เอ้ย จริงๆต้องขายซานต้านะครับผม ขายซานต้าแล้วก็มาวางดักตรงนี้ โอ้โห ดักไม่ทันน่ะ ถ้าขายซานต้าตั้งแต่แรกนี่คือจบแล้ว โค้งตรงนี้ไม่ได้หลุดนะครับผม ลืมโทษ แต่ก็ยังกันได้อยู่ครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับ ว่าบอสจะหลุดหรือเปล่า บอส HP ยังเต็ม 16 ล้านอยู่เลย <laughs> ไหวไหมเนี่ย damage 50,000 เหมือนจะไม่ไหวเลยนะครับผม ผมว่าไม่น่าจะไหวอะถ้าผมขยับจากโค้งตรงนี้มาเป็นโค้งตรงนี้น่าจะดีกว่านะ ผมว่าเขาน่าจะต่อยได้เต็มแรงมากกว่านะครับ เห็นไหม อันนี้หลุดแล้ว ต้องขายทิ้งนะครับ ขายทิ้ง แล้วก็ย้ายตำแหน่งมา ย้ายมาตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วอะเสริมเชฟไปก็แล้วกันนะครับผม ยอมแพ้ครับสำหรับ Large Clockman เอาไม่อยู่ครับเพื่อนๆ เฮ้ย แต่ว่า HP บอส HP บอสลดเหลือเท่านี้ตอนไหน อ๋อไม่ใช่บอสตกใจหมด <laughs> ผมตาลาย บ้าเอ้ย คิดว่าแต่บอสเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ไหนได้ลูกสมุนบอสนะครับผม ขายทิ้งให้หมดเลยโค้งนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมต้องรอกด skill อีกครั้งหนึ่งครับถ้าเรากด skill ได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ผ่านได้นะครับผมบอสตายแน่ จะอัปเกรดตัวนี้แต่เงินไม่พอขาด600ไม่เป็นไร น่าจะไหวแหละผมจะหยุดเวลาเลยนะเดี๋ยวรอขยับมาอีกนิดนึงดีกว่า รอให้บอสมาถึงรัศมีการโจมตีตัวนี้ก่อนเหลือ1,700,000ผ่านได้อยู่นะครับผมสำหรับการใช้ Large Clockman นะแต่ว่ามันเป็นการผ่านแบบทุลักทุเลอ่ะเพื่อนๆต้องหาตำแหน่งดีๆนะครับผมไม่ต้องหยุดแล้วบอสตายแล้ว <laughs> เวลา 20 นาทีกว่าครับถ้าเล่นแบบดีๆเอาตัวอื่นไปช่วย combo ก็ผ่านได้ปกตินะครับผมแต่ถ้าเล่นแบบพี่เลนแบบผมเมื่อสักครู่นี้ก็เวลา 20 นาทีกว่านะครับเพื่อนๆโดยการใช้เจ้า Large Clockman ตัวเดียวนะครับผมคลิปนี้ก่อนจากกันไปมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ